รถออกมาเนาะ ก็จะบึงกาฬพุ่น
อ๋อ อ๋อ
สาม
อ๋อ
สี่
อ๋อใกล้ๆนี่ก็มีอยู่เลย เอามีดเขี่ยเมื่อกี้นี่ฟงออกมาเลยครับพี่น้อง โอ้ย นี่ นี่นี่นี่ นี่พี่น้อง นี่ นี่
เย้
ใจเต้นแรงฮะ มันได้ยินเสียงคน มันได้ยินเสียงออกไม้โปะอยู่
อู้
โอ้โห เต็มหูเลย
อู้
อยู่ด้าน อยู่เทิงฮะ
เทิงมองโน่นมอง
มันก็บกใหญ่มาห้องจุดไปห่อน
เออ
มองไม่ฮักนะ
มันจะมีโด่งนั่นหลายๆดอก
อยู่ขอนใหญ่นะ
เออ
ขอนย่างกันเข้ามาฮักใหม่ๆ
กำลังฮักหน่อไม้กระแสนครับพี่น้องนี่
เขาตะแกรงครับพี่น้อง
มาแล้ว
คือนอนอยู่นี่เนาะ
นั่นดิ ต้นใหญ่ๆแถว นี่ป่าประมาณ150 เมตร โอ้กินโปะเลย แม่นแท้
มาถึงหาที่ครับพี่น้อง ตั้งข้างในใส่แรงเลยบ่นี่
โปะเลย อย่าจื้อ อย่าจื้อกับเพชรดอกใหญ่ครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ อยู่กับช่องนุยชายหล่า พาลุยนะครับ วันนี้ครับเดินทางสายเดียวแล้วครับ เข้าป่าหาเห็ดครับ ประมาณ ตี 5 ตี 5 กว่าๆแล้วครับพี่น้อง โอ้ ปลูกยางกันมาแล้วจะเพื่อพี่น้องเอ้ย ตี 5เริ่มแจ้งแล้วครับนี่ มาครับพี่น้อง เดินทางต่อ
ลืมชื่อ
นี่ครับพี่น้องครับ
โอ้
นี่ยัง
โอ้ยลืมชื่อน้ำมันรถออกมาเนาะ ก็จะบึงกาฬพุ่น
อ๋อ อ๋อ
สาม
อ๋อ
สี่
อ๋อใกล้ๆนี่ก็มีอยู่เลย
สอง สี่ หก หกดอก
นี่นี่ เอาแล้วเลาะนี่ มาพี่น้องนี่ นี่ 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 มันต้องไปเอาไกลครับนี่ นี่ นี่ครับ โอ้ยจับกล้องแล้วครับมัน
เห็ดเพาะ
กำลังเป็นไข่ครับพี่น้องนี่
เอามาสร้างยวน นี่
ไข่เห็ดระโงก
อยู่ทางขึ้นภูนี่นะ
เห็ดเพาะก็ได้อยู่เมื่อวาน
แจ้งแล้วครับพี่น้องนี่
สองถ้วย
ตอนที่ดอนย่างน้ำเขานี่ดอน เห็ดว่ามันอยู่หน้าจวน
เห็ดกับบ่ได้
ทางขึ้นภูนี่ว่าซั่นเขาว่ามัน
ไม่
แค่นั้นเลยถ้าแม่น มาลอยมาลอยไปให้เลย อันนี้ เขาไปอยู่ในที่ไหนที่เฮ็ด
ดอกเห็ดกับบ่ใหญ่ครับนี่
ดอกที่สาม
บ่สมบูรณ์ปานใดครับ
ดอกจิ๋ว
ตาดีแฮะน้อยๆก็เห็น <laughs> โอ้ยเปื่อยแล้วบ่นี่ เน่าแล้ว
อยู่ค่าบ่ แกงทิพย์ถ้าเห็ดอยู่ค่า
มันบ่แม่นจักเฮ็ดหยังเอาไปเก็บ
เห็ดเผิง อย่าไปเคลียร์มันอย่าไปเคลียร์มัน
กัน
เอาตัวที่พ่อที่เอาได้
เก็บไว้
อย่าไปเฮ็ดมัน
ใช่ล่ะ
นี่ไง
โอ้ โอ้มองช้างเที่ยวมาเกิดนะครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งดีๆอัน
ไข่เดียวค่ะ
กกไม้หัก ไม้หักไปมันเนื่องไปสิ
อย่าเคลียร์ยังวะ
นี่ ออกตามห้อยช้างนะครับ
เฮ็ดมันกำลังสิออก
เห็ดกำลังสิออกมันยัง บ่พ้นอันนี้เฮ็ดหยัง อันนี้ไปเตะที่มสาร
ผมมีไข่นะ
ตาเขามาโอเปเรตแล้วมันเอ็ดจังซี่เนาะ คิดว่าหอยเป็นยังเชี่ย
อ๋อมันคือหักค่ะ
พิการพิการ อือหือ อยากออกแฮง
เฮ็ดเป็นกระยอนกระเยียนได้ห้อยเราเสียแล้วนะครับ เอ้ย เขาก็เห็นคือกัน ครับพี่น้อง <coughs> นี่ นั่นครับพี่น้อง โอ้ ไปครับพี่น้องเดินทาง หาเห็ดครับพี่น้องเลย2 โลแล้ว ย่างมานี่2 โลแล้ว เพื่อจะเห็นเห็ด ใช่ละ2 ดอก
ปีนนะ
เห็นดอกเดียว
ข้างในหัน
ข้างใน
เดี๋ยวเครือหันทางยุ่งย่างนี่หัน
งงอังยาง
หันหน้าไปประมาณเมตรหนึ่ง
เม็ดหนึ่ง
เดี๋ยวเป็นขวดไปให้มัดอยู่น้ำมันเมตรหนึ่ง
เม็ดหนึ่งแต่ยาเขาแล้วตกลงเลย
ตีนข้างหน้าหัน
ตีนข้างหน้าอีกก็ไม่เห็น นอกน้อยๆนี่
เด็กบ้ามันดอกไงกูดอกยานี่ ขึ้นมาหน่อยยังไง
โอ้ มันยังนี่ครับพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ คนดวงดีนะครับไปขี้กับพ่อเฮ็ดนี่
เห็ดเน่าสิ
คนมันดวงซวยนะ ไปขี้กับไปหาเฮ็ดกับพ่อแต่ขี้ เก็บ
ไป
ไป ขานใบเฮ็ดแล้วครับพี่น้อง
เพิ่มส้นสะพานตรงนั้นก็เอาก็หรอ
ขาวละ
บ่ได้กินมันเด้อเลย
โอ้พี่น้อง เฮาบ่ได้เฮ็ดละโงะเฮาก็เอาเฮ็ดแดงเลย
แจ้งสะบัดไฟช้าๆนึง
เมื่อปันแม่แกง ไปเรื่อยๆครับขึ้นรถขายโอ่งนะครับ เห็นเขาบ่เห็นก็บ่เอา นี่ไม่ยังอันนี้เหลืองเฮือแท้โอ้ย พี่น้องเอ้ย เฮ็ด โอ้จะเฮ็ดหยังล่ะครับพี่น้องเก็บไปโลด นี่ ดอกนั้นน่าจะเน่าแล้วครับ ลำบากนะครับพี่น้อง มีคนจับกล้อง แม่ม่านบอกอยากมาครับ เฮ็ดบอกโอ้ยเน่าแล้ว เปื่อยเอาไปเป็นเสื้อปีหน้าครับ เอาแต่เฮ็ดแดงๆนี่แหละ ตาดีได้ตาร้ายเสีย บางทีคนไปหาก่อนบ่เห็นก็มีครับ ถ้าคนมันหมานก็หมาน บางมือไปบ่ได้ก็บ่ได้เลย ไปครับพี่น้อง เอามีดเขี่ยเมื่อกี้นี่ฟงออกมาเลยครับพี่น้อง โอ้ย นี่ นี่นี่นี่ นี่พี่น้อง นี่ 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 โอ้ ถึกมีดเขี่ยเฮ้ย น้องเอ้ย เอา เก็บพี่น้อง ดอกเดียว พี่น้องสะสมไปเรื่อยๆนี่ การหาเห็ด การหาเห็ดต้องเอา สะสมไปเรื่อยครับ เข้าไปหวัง พึ่งน้ำบ่อหน้าครับ เก็บไปก่อนครับ ตาลายครับ เพราะว่าสีคือกับใบไม้เลย ไอ้นะ ตอนนั้นมันห้วยทิ่มนะ ดอกบ่สมบูรณ์ครับ บอก เบิ่งพี่น้องนี่ แถวบ้านผมบ่กินนะครับแต่ว่าคนอื่นเขากินนะครับนี่ บ่เบิ่งล่ะ มึงเฮ็ดอย่างนั้น พี่น้องในทางอื่นเขากินนะครับ ฮะ โอ้ เห็ดระโงกออกที่เสาไฟฟ้านี่
ไม่เป็นไร
เฮ้ยมันสิมุน
น่าเห็นกันไรเสื่องอีไข่นุ้ยเฮ็ด
เฮ้ยออกมาเมื่อกี้นี่
เสื่องเฮ็ดว่าจอย
มีการเชื่องอีก
ได้หลายก็อันแป้งมาวานนี้
นอนดูนอนดู
เออนอนถ่ายนะ เดี๋ยว
เดี๋ยวห่วยเหี่ยว
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยว
ที่ไปนอนนี่
อ๋อให้ไข่นุ้ยนอน
เอากล้อง
เอา
เอาคลิปช็อตเอา
สองอันแล้ว
สองอันเอาไหมมิ้น
เอาจังไรล่ะเฮ็ดให้คอยได้ไหม วิดีโอบ่
เออ
หมานอีกแล้วหมานอีกแล้ว
วิดีโอบ่
เออ
วิดีโอบ่
เออ
เห็นบ่
เออ
เฮ้ยพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ไข่นี่ไข่ นี่ ไป <laughs> โอ้ คือมีฮอตอัน iPhone มานี่ iPhone ไผฮะ
ผมเมีย
เอาผมเมียมาปะ เฮ้ยสองรอบแล้วครับนี่พี่น้องนี่ เบิ่งนายพรานเพิ่น
โอ้นี่เลยนี่เลยโอ้นี่นี่
โอ้โอ้โอ้เก็บเลย
อย่าสะมันด้วยอย่าสะมันด้วย
โอ้บาวบอมครับบาวบอม
โอ้พูดอ่ะพูดอ่ะ
บอกอยู่ไหนตุตีไป
โอ้
บ่ได้เบิ่ง
เอาถุงนี่
เอามา
ของไผกับของผู้นั้นเด้อจะขอยยังได้อยู่พุ่นเนาะ
เกิดมาซาดหน้าใหญ่ยาว โอ้ยาวกว่านี้จังหน่อย
โอ้ยจ๋าจุ
เอาไปหมดแม่
เอาหมดแล้ว
นี่ไข่
แม่
น้ำ
ใส่ไอ้ตีเห็นไข่มันเอามันย่ำกินดิบด้วย
ตาย
อันนี้คือเห็ดละโงกขาว
ใส่ล่ะ ใส่ เบิ่งพี่น้อง หมดเดียว ของเฮา เอาป่าเห็ด
อีกแล้ววันนี้
คือบ่เอาล่ะ
ดอกมันเน่าแล้วเอาขึ้นไว้
โอ้ยคือบ่พากันเอา เพื่อสิใหญ่เด้นี่เพื่อสิบานเด้นี่ เอาไหม เอาไหมท่านคุณ ไหน โอ้มันเน่าหมดเอาเพชรเชื้อบ่ได้ปะ เน่าหมดพี่น้องพวกเรา พูดอ่ะ โอ้ยเน่าหมดวะ โอ้ไม้ขอนนี่ มาค้างอยู่นี่ครับพี่น้องโอ้ น้ำก็แห้งแล้วเนาะบาดนี้เนาะ ให้บรรยากาศมันเล่าเรื่องนะครับพี่น้องนี่ ฮะ เฮ้ยไปหานอนนั่นแหละ เปียกจนได้พี่น้องเอ้ย มึงบรรยากาศน้ำไหลนะครับพี่น้อง สายน้ำไหลอย่างสวยงาม ไปพี่น้อง หาเห็ดดงช้างนอน
หาตอนนี้
ปีนี้หากเข้ามาเท่าแรกครับ มองก็ช้างนอนคักๆเลยครับนี่
ว่าเลย
ไปครับทีมงานเราพาเข้าไปเบิ่งกัน ฟังเสียงเบิ่งได้ไหม
เขียนไหม
สีฮอดมองนอนแล้วนะฮะ
เขียน
โอ้ยมีคนเข้ามาแล้วนี่ มีคนเข้ามาแล้ว นะครับอย่างน้อยก็มีคนเข้ามาก่อน
มีคนส่งมา
อุ้ยตกใจหมดนกบินไป นี่ครับพี่น้องครับ
เย็น
เพิ่นจะเลือกอยู่ม่องที่มีน้ำ อาศัยลงกินน้ำ แต่ว่าช่วงหน้าแล้งจะมานอนอยู่แถวนี้ หน้าฝนบ่แน่ครับ มาฟังเสียงครับพี่น้อง อันไม่เห็นระโงกเหลืองกัน
อยู่ข้างนี้ก็จะเข้า
หมกเก็บได้ เนี่ยไปไกลๆน่าจะเห็นห้อยหักไหม หัวใจผมเต้นเป็นจังหวะจังหวะถี่ขึ้นถี่ขึ้น
เสียแท้
ครับเริ่มแยกกันแล้วบาดนี้ไปทางไหนเนาะบาดนี้เนาะ ไปสำรวจร่องรอยนะครับเนาะ เพิ่นจะย่างไปปองนี่นะครับแล้วก็ออกไปสู่บ้านหนองยาว และโนนไทย โอ้ ร่องรอยยังบ่มีครับนี่เป็นร่องรอยเก่า นี่จะขึ้นไปจะเป็นภูนะครับ โอ้ย รอยหักไหม
ขึ้นยังไง
มีบันไดขึ้นไปบันได ตึ๊บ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  เริ่มมีการ ขอ แค่ได้ยินเสียงโป๊ะบาดเดียวนะครับทีมงานพวกเราจะพากัน กลับฐานทัพทันที
งานไปทางไหน
จุ่มกันไว้ ฮักกันแพงกันคือปั้น
หรือมือยางดีบ่ไทย บ่ไทยละ
จนสั่นจนเส้นจนลืมว่ากดถ่ายครับพี่น้อง เว้ามาสุดทางครับ ลืมกดถ่าย
โอ้ยหมูฟัง
บอกมานำให้ ทางคนเที่ยวเพิ่นก็เที่ยวอยู่ตลอดแหละครับนี่ เก่าแล้วนี่เป็นอาทิตย์แล้วนี่
เจอแล้วครับ
ฟังเสียงอยู่วะ
โอ้น่าจะอาทิตย์ นั่นแหละอาทิตย์ที่แล้วนี่ โดนไว้ที
โดดเติบแล้วเหี่ยวแล้ว ย่างตรงขึ้นภู เผา เห็นแล้วเผาออกครับ อยู่โดนไม้แถวนี้อันตราย เห็ดระโงกก็มีแต่ดอกใหญ่ๆ ส่วนหา บอดบานเลย ใหม่ๆ
หอมเห็ดเน่าไหมคะนี่
ฮะ
หอมกลิ่นเห็ดเน่า
โอ้ ไม้กระแสนครับพี่น้อง เอา เห็ดออก
เย้
ใจเต้นแรงฮะ มันได้ยินเสียงคน มันได้ยินเสียงออกไม้โปะอยู่
อู้
โอ้โห เต็มหูเลย
อู้
อยู่ด้าน อยู่เทิงฮะ
เพิ่งมองโน่นมอง
มันก็บกใหญ่มาห้องจุดไปห่อน
มองไม่ฮักนะ
มันจะมีโด่งนั่นหลายๆดอก
อยู่ขอนใหญ่นะ
เออ
ขอนย่างกันเข้ามาฮักใหม่ๆ
กำลังฮักกับไม้กระแสนครับพี่น้องนี่
พักแรงครับพี่น้อง
มาแล้ว
คืนนอนอยู่นี่เนาะ
นั่นดิ ต้นใหญ่ๆแถว นี่ป่าประมาณ150 เมตร
ว่าแล้วว่าเห็นไหมมันหักอยู่นี่
โอ้นี่เลย
เดี๋ยวแล้ว
มันมีห้อยดิแต่บนแรงเป็นยางแข็ง
อ่านหากินมันอยู่ดอนอยู่ดอนพูดอ่ะ ดอนนั่นแหละกล้วยไม่ได้คิดโมโบท่านได้ออกมาหล่อไหลทาง
โอ้กินโปะเลย แม่นแท้
มาถึงหาที่ครับพี่น้อง สร้างข้างในใส่แรงเลยบ่นี่
โปะเลยอย่าจื้อกับเพชรดอกใหญ่ครับพี่น้อง
ไม่ต้องไปหาคนเฮ็ดบ่นี่ ทางไหนได้ดิ
คนแกล้งเขาโป้
ขอบหอดเดินบนนี่
โอ้บ่แม่นดอกคนที่หักไม้ลำบักใหญ่จังเนาะโปะเลย
บ่คนหักแน่นอน
ได้เรื่องครับพี่น้อง
แล้วเอายางออกไปมันทอดต้นพืชไป แก่
โอ้ น้องเอ้ย
ครั้งแรกเลยนี่ในชีวิต
ของแท้เลยกี่นี่โปะรถ กล้องก็เป็นวนๆไปเลย
ตามเครือโบอยู่เลยว่ะ
โอ้
หมดเลยเครือกันเลย เดี๋ยวมึงทั้งหลายเห็นจะลามหลุดเลย
ออกก่อนไปดูที่สองบ้านแบบนั่นแหละแล่นแล่น
คาเครือ
ห้องยางเดียวขึ้นไปทางคุณเว้ย
โอ้คาเครือ
ขาขวามาครับ ทางเราถนนเก่านี่ เขาถือไว้ขึ้นไปของเทิงบ่นี่
โปะเลย เนี่ยมองคนนอนอยู่เลย
โอ้ยได้ทางเครื่องเนาะโอ้ยขึ้นไป นี่ข้างห้องนั่นนี่ยักษ์ลงข้างล่าง
เขาบอกว่าสิขึ้นมาครบบ่ครบนี้ครบนั้น พักมาเจ้าพัก
ไปครับพี่น้อง พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับเพราะว่าเข้ามาดงช้างมาลองมือซื้อครับ
ไม่ตั้งใจมาหาแล้ว
บ่ได้ท้าทายเพิ่นหรอกครับแต่ว่าเขาก็มาหาอยู่หากิน
มาเบิ่งไกลๆ
เพิ่นก็อยู่ของเพิ่นแหละครับ
ข้าง
แต่สงสัยเพิ่นได้กลิ่นคน เพิ่นพลิกคิงเพิ่นจะถึกงาไม้แก๊ก
มันขึ้นแล้ว
ยันเลย
โอ้ย
ผมบ่ได้ กดถ่ายพระท่านบ่ายบอมน่าจะถ่ายไปอยู่
บ่ได้ถ่าย
ไม่ได้
บ่ได้ถ่ายเลย
บ่มีใครตั้งใจกดถ่ายนะครับ
ตอนแรกก็บ่ได้ถ่าย
คือแล่นออกมาให้วิทย์ดอนแล้วก่อนแล้วจึงถ่าย
มาถ่ายตอนสุดท้าย บอกนี่มันตกใจเลย
ตกใจ
กดถ่ายบ่ทัน
จนสั่นหมดตัวเนาะอ่อนหมดเลย ไปครับพี่น้อง
ย่างขึ้นไปได้ก้าวนึงพร้อมกันเหรอเลี้ยวขึ้นไปของเขาตก
เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ นะครับพี่น้องเอ้ยไปหามากันเลย ได้พอได้แกงแล้ว เมื่อนี้ได้ยินเสียงช้างอยู่ในป่า บูเข้ามาหาหักไม้ปุ๊เป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับนี่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ